พิพิธภัณฑ์พระราชวังกรุงปักกิ่ง เตรียมเปิดนิทรรศการพิเศษต่อสาธารณชนในวันที่ 30 กันยายน เพื่อเฉลิมฉลองครบ 100 ปีการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ นิทรรศการดังกล่าวจัดแสดงโบราณวัตถุกว่า 200 ชิ้น แบ่งเป็น 3 ส่วน เพื่อนำเสนอพัฒนาการจากอดีตสู่ปัจจุบัน และสะท้อนถึงการสืบทอดทางวัฒนธรรม โบราณวัตถุที่ได้รับการจัดแสดงมีผลงานเลื่องชื่อระดับโลกอาทิ ภาพวาดบัว 5 ตัว ม้วนภาพริมฝั่งแม่น้ำในเทศกาลเชงเม้ง ภาชนะสำริดเหลี่ยมประดับดอกบัวและนกกระเรียนเป็นต้น
所以我身后的这一件
ภัณฑารักษ์กล่าวว่า
东方壶，
ภาชนะสำริดเหลี่ยมประดับดอกบัวและนกกระเรียน
大家也很关注它，
เป็นโบราณวัตถุที่ถูกพบเมื่อปี 1923 ถูกเก็บรักษาในพิพิธภัณฑ์เมื่อช่วงทศวรรษ
是一件出土文物，它出土于1923年，它通过50 年代来到故宫博物院，是
1950
青铜器修复当中
เพื่อบูรณะเครื่องสำริดในประเทศ
非常著名的一个案例。
ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา พิพิธภัณฑ์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อปกป้องอาคารเก่าและโบราณวัตถุ เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีแก่ผู้เข้าชม นิทรรศการพิเศษครั้งนี้ยังนำเสนอโซนจัดแสดงดิจิทัล เพื่อให้ผู้เข้าชมสัมผัสประสบการณ์แบบเสมือนจริงอย่างใกล้ชิด
通过
วิศวกรฝ่ายดิจิทัลและสารสนเทศของพิพิธภัณฑ์อธิบายว่า
这个心率，和温度，去展示出
มีการนำเสนอด้วยสี 6สี
就是六种颜色，展示出这个观众可能
ที่เปลี่ยนไปตามอัตราการเต้นของหัวใจและอุณหภูมิร่างกาย
当下所感受的这个心情。
สะท้อนอารมณ์ของผู้เข้าชม
借助是裸眼3D 的方式，
โดยใช้เทคโนโลยี 3 มิติแบบไม่ต้องใส่แว่น
我们不光展示这个。
เพื่อให้เห็นรูปทรงของโบราณวัตถุ กระบวนการสร้างและลวดลาย นวัตกรรมนี้ช่วยให้ผู้ชมสามารถชมและถ่ายภาพโบราณวัตถุอย่างชัดเจน และยังช่วยเพิ่มความเข้าใจในเชิงลึกด้วย